นั่น มันหลบออกมาแล้วนะ เมื่อกี้อ่ะมันเลยวงแล้วอ่ะดูดิปิงอ่ะโหจาน อย่ามาตูเอาเฮ้ย เมื่อกี้หลบก็รอดแล้วมันไม่หลบมันจะตายแล้วไง เราก็วัดใจกับมันเลยไงโอ้โห สวัสดีฮะสวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกคนด้วยนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Albion Online นะฮะหลังจากที่ผมได้ลองเล่นไปประมาณเกือบ3อาทิตย์ได้นะรู้สึกว่ามันจะติดมากเลยนะเกมนี้ ไม่รู้มันสนุกที่ตรงไหนนะแต่ก็เล่นไปประมาณ150กว่าชั่วโมงแล้วนะฮะ ก็เริ่มมาขยับลงดันเหลืองนะที่เขาเรียกว่า Corrupted Dungeon นะก็เจอคนบ้างไม่เจอคนบ้างนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มดูอีกรอบนึงนะว่าเราจะเจอคนหรือเปล่านะพร้อมกับมาให้ดูไก่กาเล่นไปในตัวนะผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรเลยนะแล้วก็ไอเซตนี้ที่ได้มานี่ก็คือได้มาจากใน YouTube โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปไล่ตีไอ้พวกนี้จนมันครบ100แต้มแล้วเราก็จะลองไปฉะกับบอสก็นะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่คนไหนที่เพิ่งเล่นก็ ทักมาได้นะครับ มาเล่นด้วยกันได้ผมก็พอสอนได้งูงูปลาปลานิดหน่อยนะฮะไม่ได้เล่นเก่งได้อะไรเพราะไอเซตแต่ละเซตที่ได้มานี่ผมก็ไปดูของคนอื่นมาทั้งนั้นนะ <laughs> แต่ก็ยังไม่ได้เซตที่โดนใจนะ ยังไม่รู้สึกว่ามีเซตที่ชอบบางทีไอเซตนี้มันไม่เท่แต่ stat มันดีอย่างเงี้ยในความคิดของเราอะ เนี่ยเราต้องเก็บแต้มไปพวกนี้ให้มันถึง100แต้ม แล้วก็ อาหารที่ผมใช้ก็จะเป็นเนี่ย แกงหน่อไม้ มันจะช่วยให้เราเวลาออกจากไฟนี่มันจะรีเลือดเร็วมาก เนี่ยแบบว่าพอเราสังหารคู่ต่อสู้ได้เสร็จหมดแล้วเราไม่ได้ทำ damage หรือว่าไม่ได้ตีใครต่อ เลือดมันจะรีขึ้นเร็วมากนะฮะ มันเป็นอะไรที่ perfect มากนะแกงหน่อไม้16แต้มละตอนนี้ ยังไม่มีผู้เล่นคนไหนมา ไปลุยกันต่อฮะ ไอ้นี่บอสเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันคือ มินิบอส เฮ้ยเราหลบออกจากวงแล้วนะนี่มันยังโดนอีกเหรอเนี่ยคนพ่อแม่ปิงเอ้ย มึงรู้ไหมเนี่ยว่ามันลำบากแค่ไหนเนี่ยฮะ นั่น อันนี้อีกอะ เนี่ยที่อย่างนี้ตอนอยู่ในวงก็เสือกไม่โดน เฮ้ยมันมีคนมา มันเหมือนมีคนมาแผ่นดินไหว แมนบอแมนบอ ยัง โอ้ my god
How many must I cull before they learn their place?
มาแล้ว เราก็สบายใจแล้วเดี๋ยวทีนี้เพราะว่าบอสมาแล้วเราก็ไม่ต้องกังวลว่าใครจะมา บอสมาแล้ว เราจะต้องเปิดด้วย
Death so freely. Remarkable. You shall be my personal servant.
โอ้ย เนี่ย โอ้ยอยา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 
Unexpected.
เฮ้ยโอ้โห
Yet your subjugation is inevitable.
ไอ้เหี้ ย กูจะฆ่ามึงได้ โอ้โห พอเลย เหนื่อยปวดหัวเลยอ่ะแล้วดูของที่ได้มาดิมันคุ้มไหมเนี่ย โอ้โห โคตรเศร้าอ่ะชีวิตอ่ะเราต้องกลับไปซ่อมของเนี่ยหมดไปต่ำกว่าแสน โธ่ไปแล้วฮะขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามารับชมนะฮะ